ไหนใครคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้วิวไปปีนกำแพงเมืองจีน ได้ค่ะ จัดให้ สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ Point View on Tour จากคลิปที่แล้วนะคะวิวตามพี่แหวนแหวนไปเยี่ยมชมสิ่งมหัศจรรย์ของโลกมาถึง สอง ที่ด้วยกัน แต่แล้วนะคะ เรื่องไม่คาดคิดในทริปนั้นก็เกิดขึ้น
เราก็จะลากน้องวิวไปอีกหลาย ๆ ทริป เราจะไปตามล่า Seven Wonders ทั่วโลก ลากน้องวิวน้องวิวเขาถามถามวิวยัง
และแล้วนะคะทริปปีนกำแพงเมืองจีนของวิวกับพี่แหวนก็เลยเกิดขึ้นตามที่ได้คุยกันเอาไว้ในทริปที่แล้วนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าถ้าพร้อมจะเที่ยวกันแบบที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปค่ะ ตามวิวไปเที่ยวกันเลย
อ๋อจะบอกว่าคลิปเนี้ยควรจะเปิดสวยๆ แต่ไม่สวยเลยเพราะว่า
ดูสภาพแต่ละคนคือตัวเย่มากนี่คือแบบ
คลิปนี้มากับพี่แหวนเหมือนเดิม
ใช่แล้วมาด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เจอวิบากกรรมพอกัน
ทั้งคู่เลย วิวลืมของมีของก่อนเข้าตมแล้วเข้ามาแล้วเป็นชั่วโมง
คือเอ็กซเรย์ใช่ไหม
ใช่ วิ่งรอบสุวรรณภูมิไปรอบนึงอ่ะเพื่อที่จะไปเอาขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านมากๆที่แบบว่าประสานงานจนเอามาได้
สิ่งดิฉันเลือดกวากอ่ะกระเป๋าคือจะเลื่อนขึ้นมาในเลือดแล้วมันทิ้งคว่ำแล้วมือเนี่ยคือถือพาสปอร์ตอยู่ในมือแล้วก็อ้าวตกใจพาสปอร์ตร่วงลงไปแบบสี่ชั้นน่ะ เขาต้องหยุดบันไดเลื่อนให้ดิฉันวิ่งลงไปสี่ชั้นเพื่อไปเก็บพาสปอร์ตเนี่ยขึ้นมาแบบโอ๊ยแต่ละคน
ทริปนี้คือไปสองคน
ไปสองคนค่ะ
จะรอดไหม รอดูไปไปปักกิ่งกัน
วันนี้นะคะเพื่อดูหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ทุกคนขอมาวิวกับพี่แหวนก็เลย พาทุกคนบินลัดฟ้ามาที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนค่ะ แล้วก็บินกันมาในช่วงฤดูหนาวอันหนาวเหน็บซะด้วย สภาพจะเป็นยังไงทริปนี้จะรอดไหมไปดูกันค่ะ
ในที่สุดนะคะ เราก็
ถึงแล้ว
ถึงปักกิ่ง
ถึงโดยสวัสดิภาพโดยที่ไม่มีเหตุการณ์ระทึกขวัญอะไรเกิดขึ้นเหมือนที่สุวรรณภูมินะคะ
หนาวนิดหน่อยตอนนี้ลบหนึ่งองศา
ใช่ แต่
แน่นอนว่าสายประวัติศาสตร์อย่างเราสองคนนะคะ สิ่งแรกที่เราจะทำเมื่อถึงปักกิ่งก็คือ
กินเป็ดปักกิ่ง
<laughs> ไป
วันนี้นะคะเราสองคนมาที่ร้านอาหารชื่อดังในปักกิ่ง และแน่นอนว่าภาพที่ทุกคนเห็นอยู่ก็คือวิวกำลังสวาปามอาหารรองท้องอยู่นะคะ เพราะว่าบินมานานค่อนข้างหิวเลยทีเดียว แต่นี่ไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงของเราค่ะ เพราะว่าเป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือ เจ้าเป็ดที่ชื่อเหมือนกับกรุงปักกิ่งอย่างเป็ดปักกิ่งนั่นเองค่ะ
ในที่สุดนะคะ เป็ดปักกิ่งของเราก็มาแล้ว
มาแล้วภาพแล้วคือมันพรุ่งนี้ดิฉันติดใจงามมากแบบสงสารจังเลยตัวนิดเดียว
คือเราสั่งเป็ดแบบเป็ดวัยเด็กเป็น suckling duck เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะอร่อยกว่า พี่แหวนดูสงสาร ฝั่งนี้เห็นปุ๊บทำไมฉันไม่สั่งตัวใหญ่
ความคิดไม่เหมือนกันเลยสิ้นเชิง
เชื่อเถอะว่าถ้าไม่เล่านี่ต้องมีคนถามแน่ๆว่าทำไมเป็ดที่วิวกินอยู่จะต้องชื่อเป็ดปักกิ่งด้วยชื่อปักไปปักต้นไม่ได้เหรอเอ้ยเป็ดปักกิ่งเนี่ยได้ชื่อมาจากเมืองปักกิ่งหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องบอกว่าใช่ค่ะ เป็ดปักกิ่งเนี่ยไม่ใช่ชื่อเมนูอาหารนะ แต่มันคือชื่อสายพันธุ์เป็ดที่เขาเอามาทำเมนูเป็ดย่างหนังกรอบแบบที่เรากินกันอยู่ต่างหาก
ปักกิ่งมาแล้ว
เป็ดปักกิ่งมาแล้ว เป็ดปักกิ่งที่ปักกิ่งสิ่งที่ต่างจากไทยคือเขามีอุ่นๆไว้ด้วยเขาจะแบบเอาน้ำร้อนเอาไฟมาจุดไว้เพราะฉะนั้นมันจะหมดปัญหาตอนที่เราไปกินโต๊ะจีนแล้วพ่อแม่ชอบบอกว่ารีบกินเร็วเดี๋ยวมันไม่อร่อยเพิ่งสังเกตในหมู่เครื่องเคียงที่สั่งมามีน้ำตาลทรายด้วยอ่ะเหมือนกับจอมโหดกระทะเหล็ก
นั่นนั่นนั่นไม่มีความสวยงามอะไรทั้งสิ้น ทุกคนคะรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ปักกิ่งเนี่ยเขากลัวแป้งมันติดกัน ไอเนี่ยกระดาษ <laughs> ก็ว่าทำไมมันกรอบจังเลย แป้งอยู่นี่ อร่อยมาก มันหอมมาก
จริงเหรอ
อันนี้อร่อย ส่วนอันนี้กินไม่ได้นะทุกคน ใครมาปักกิ่ง ลองกินแบบจอมโหดกระทะเหล็กกัน ซึ่งมาจากความทรงจำ ถ้าสมมติว่ากินแล้วไม่เหมือน เอาเป็นว่าวิวพยายามจำแล้วนะทุกคน เป็ดเป็ดเป็ดคราวนี้แป้งแล้วนะ ไม่ใช่กระดาษแล้วนะ ใส่ซอสใส่ซอสชู ลองใส่น้ำตาลดู สิรสชาติจะเป็นยังไง อือหือกัดโดนแต่แป้ง อาจจะใส่น้ำตาลน้อยไปอ่ะ มันไม่รู้สึกเลยอ่ะ หรือว่าการ์ตูนมันหลอกเรา แวะเล่าต่ออีกหน่อยนึงนะ เดี๋ยวไม่มีสาระ คือเมืองที่นิยมกินเป็ดอ่ะ มันคือเมืองหนานจิงที่เป็นเมืองหลวงเก่าของจีนอีกแห่งต่างหากค่ะ เพราะว่าตรงนั้นมันมีคลองมีเป็ดอยู่ เขาก็เลยนิยมเอามาทำเมนูเป็ดย่างนี่แหละ เรียกว่าเป็ดหนานจิงนะคะ ซึ่งเมนูเนี้ยเป็นเมนูคือระดับราชวงศ์เลย ขั้นตอนกระบวนการก็คือยุ่งยากมาก ปกติมีแต่ฮ่องเต้มีแต่เชื้อพระวงศ์ที่ได้กินนะ ทีเนี้ยพอมีการย้ายเมืองหลวงมาที่ปักกิ่ง ด้วยความที่ราชวงศ์ชื่นชอบเมนูนี้มาก พ่อครัวก็เลยหอบเป็ดจากหนานจิงมาปักกิ่งด้วย เอามาทำเมนูอาหารต่อนะ แต่ประเด็นคือจริงๆที่ปักกิ่งอ่ะมันก็มีเป็ดเหมือนกัน แล้วมันเป็นคนละสายพันธุ์กับที่หนานจิง ทีเนี้ยเป็ดหนานจิงเป็ดปักกิ่งอะไรเขาก็แบบเหมือนทดลองใช้เป็ดไปเรื่อยอ่ะ ทำไปทำมาปรากฏว่าเป็ดที่หนานจิงอ่ะมันเป็นเป็ดไข่ ในขณะที่เป็ดที่ปักกิ่งอ่ะมันเป็นเป็ดเนื้อ พอเอามาทำมันก็เลยอร่อยกว่านะคะ ดังนั้นตอนที่แบบทำทำเนียบอาหารจีนเนี่ยเขาก็เลยจดชื่อเมนูไปว่าเป็ดปักกิ่งค่ะ อันนี้เท่าที่หามานะยังไม่เคยไปหนานจิงเหมือนกัน เขาบอกว่าที่หนานจิงเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังมีเมนูชื่อว่าเป็ดหนานจิงอยู่เหมือนกัน แล้วก็จะหน้าตาคล้ายๆกับเป็ดปักกิ่งมากเลยค่ะ แต่ว่ามันไม่เหมือนกันซะทีเดียว เอาเป็นว่าถ้าใครเคยกินเป็ดหนานจิงก็ลองคอมเมนต์มาบอกวิวนิดนึงนะคะว่าสรุปมันต่างกันหรือเหมือนกันยังไงนะ ดูถูกเขาว่าเป็ดตัวเล็ก
กินไม่หมด
<laughs> แล้วไง
กินไม่ไหว
กินไม่หมดเสร็จแล้วทำไงต่อ
สั่งของหวานต่อค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่ complete
และนี่นะคะทุกคนก็คือทั้งหมดของคลิปปักกิ่ง ไม่ใช่สิ
ถึงแล้วกินเป็ดปักกิ่งกับกรุงเทพได้ค่ะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวเราต้องรีบนอนเพราะพรุ่งนี้เราจะไป
กำแพง
ในเมืองจีนเย้ อรุณสวัสดิ์ทุกคนเช้านี้นะคะ เรามาลุยกำแพงเมืองจีนแล้ว และบอกเลยว่ามันหนาวมาก เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่าเราจะรอดกันไหมนะคะ เหมือนทริปผู้ประสบภัยไงไม่รู้ แต่เดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้ได้แล้วก็จะพยายามเล่านะ ถ้าสมมติภาคเยอะก็ขอให้รู้ว่าปากสั่นมือแข็งไปแล้วนะคะ ฉันจะปีนกำแพงเมืองจีนบนน้ำแข็งซึ่งลื่นมากฮัลโหลจะบอกว่าหลายคนเข้าใจว่ากำแพงเมืองจีนมีที่เดียวนะคะ แต่จริงๆแล้วกำแพงเมืองจีนอ่ะมันเป็นเส้นยาวๆก็จริง แต่เวลาเรามาเที่ยวอ่ะมันคือการที่เราต้องเลือกว่าเราจะไปเที่ยวด่านไหน เพราะว่าเราไปเที่ยวทุกจุดไม่ได้นะคะเขาเปิดให้เที่ยวหลายด่าน ซึ่งวันนี้เราเลือกมาที่ด่านมู่เทียนอยู่นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นด่านที่ใกล้กรุงปักกิ่งมาค่อนข้างง่าย แล้วก็ระดับการไต่ไม่ได้ยากขนาดนั้นเมื่อเทียบกับด่านอื่นๆ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าคำว่าไม่ยากของเขาคือไม่ยากจริงๆหรือเปล่านะคะ นี่ทุกคนเริ่มเห็นแล้วกำแพงเมืองจีนอยู่บนนั้นกำแพงเมืองจีน เดี๋ยวเราจะต้องขึ้น cable car ไปบนนั้นกันนะคะ เนื่องจากรถจอดไม่ได้ติดกับกำแพงเมืองจีนเลยนะคะ ใครมาก็คือต้องนั่งเป็น shuttle bus ต่อไปนะ และแน่นอนว่าระหว่างทางก็มีร้านขายของนะคะ ทุกคนคงเห็นสิ่งที่อยู่บนหัวไปแล้ว ใช่ค่ะ ของงอกเรียบร้อย คนที่มากับเราเตือนบอกว่าร้านขายของตรงนั้นค่อนข้างแพง จริงๆเขาไม่อยากให้ซื้อเลย แต่ว่าเราอยากได้รูปไงเราก็เลยซื้อเลยนะ แต่ว่าถ้าสมมติใครจะซื้อที่เป็นของฝากอ่ะ เขาบอกแนะนำให้ไปซื้อข้างนอกดีกว่า เพราะตรงนี้มันสถานที่ท่องเที่ยวมันจะแพงค่ะ ต่อข้างหน้าตอนนี้ก็คือหิมะแบบหิมะ ฉันขึ้นไปบนเขาฉันจะรอดไหม กำแพงเมืองจีนก็คืออยู่บนเขา เนื่องจากเขาต้องเอาไว้แบบนอกเมือง แล้วก็ไว้จุดสูงสุดเพื่อที่จะดูศัตรูอะไรต่างๆเนี่ยดังนั้นเรากำลังค่อยๆขึ้นเขาขึ้นไปแล้วเดี๋ยวมันจะหนาวขึ้น อยากบอกทุกคนว่าตอนแรก expect ว่าสภาพนี้จะเป็นสภาพตอนเดินกำแพงไปแล้วประมาณสักร้อยเมตรสองร้อยเมตร
นี่ยังไม่ขึ้น cable car ค่ะ
ยังอยู่ทางเข้าอยู่เลย ก็คือเจอบันไดไปแล้ว มันสูงอากาศมันน้อย แล้วก็มันหนาว แล้วมันชันด้วย
คือจริงๆ มาหน้าหนาวนี่ก็คือแบบหนาวทรมาน ถ้ามาหน้าร้อนแล้วเจออากาศแบบร้อนๆแล้วเดินขึ้นอย่างเงี้ยก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
บำเพ็ญทุกขกิริยา เพื่อความอยากเห็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกของเรา ไปต่อ
เวลาเราพูดถึงกำแพงเมืองจีนเนี่ยนะคะ หลายคนชอบคิดว่ากำแพงเมืองจีนเป็นสถานที่เดียว ก็คือเที่ยวได้จุดเดียวนะ มาปักกิ่งก็เที่ยวกำแพงเมืองจีน แต่อย่างที่หลายคนรู้ค่ะ กำแพงเมืองจีนเนี่ยเป็นกำแพงที่ยาวมากๆ ดังนั้นจริงๆแล้วอาณาเขตของกำแพงเมืองจีนคือครอบคลุมไปถึง เก้า มณฑลนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ รัฐบาลจีนเนี่ยเปิดให้เราเที่ยวชมกำแพงเมืองจีนประมาณ เก้า ด่านด้วยกันค่ะ แต่ละด่านก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกัน บางจุดมองเห็นทะเล บางจุดไม่ได้ซ่อม คือถ้าไปก็เห็นกำแพงดั้งเดิมเลย แต่อาจจะต้องปีนแล้วก็อันตรายบ้างนะคะ บางจุดเขาก็จะบอกว่าอันนี้เหมาะกับการถ่ายรูป บางจุดเหมาะกับการชมวิว บางจุดก็เปิดกลางคืนนะคะ แต่วันนี้ที่เราเลือกมาคือด่านที่ชื่อว่ามู่เทียนหยุยค่ะ ซึ่งด่านนี้จะเป็นด่านที่ไม่ได้อยู่ใกล้กรุงปักกิ่งที่สุดนะ ด่านที่อยู่ใกล้ที่สุดจะเป็นด่านที่ชื่อว่าป้าตาหลิงค่ะ แต่ว่าที่วิวเลือกมาที่มู่เทียนหยุยเนี่ยคือเขาบอกว่านี่เป็นหนึ่งในด่านที่สวยที่สุดแล้วก็ปีนง่ายที่สุดนะคะ ดังนั้นมนุษย์ผู้ไม่มั่นใจในตัวเองเลยว่าจะปีนรอดก็เลยตัดสินใจมาที่นี่นั่นเองค่ะ
และแล้วในที่สุดนะคะ เราก็ถึงกำแพงเมืองจีนเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่นะคะตอนนี้วิวยืนอยู่บนกำแพงเมืองจีนแล้วเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปทางนั้นนะคะ ซึ่งด่านมู่เทียนเนี่ยจริงๆแล้วมันมีฝั่ง West กับฝั่ง East เนาะเพราะว่ากำแพงมันยาวต่อๆกันไปเลย วันนี้เราเลือกขึ้นมาฝั่ง West นะคะ คือขึ้น cable car มาแต่ว่าถ้าเป็นฝั่ง East มันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งไปกันต่อหิมะเต็มเลย แน่นอนนะคะว่าที่นี่นอกจากจะได้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกแล้วก็ได้ UNESCO World Heritage ด้วยนะคะ สาเหตุที่เราเลือกมาด่านเนี้ยทั้งนั้นที่แต่ละด่านก็มีจุดเด่นแตกต่างกันน่ะก็เพราะว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่เขาซ่อมแซมให้แบบสมบูรณ์ที่สุด แล้วก็ที่มู่เทียนอยู่เนี่ยจะเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในสมัยราชวงศ์หมิงนะคะ ดังนั้นที่นี่ก็เลยมีป้อมปราการเยอะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันค่ะสำหรับคนเกลียดบันไดนะคะ โดยเฉพาะคนแบบวิวไม่แนะนำกำแพงเมืองจีนอย่างแรงดูข้างล่างนั้น <laughs> ไปไปกัน แล้วนี่คือด่านที่เขาบอกว่าปีนง่ายแล้วนะ ตอนแรกเลือกกันไว้ว่าจะไปอีกด่านหนึ่งที่เขาบอกว่าสวย ไม่ค่อยซ่อมเยอะ ไม่เคเลยทุกคน ไม่เคเลย ขาสั่นดิกๆเลยแล้วมันสูงมาก ทุกคนมันน่ากลัวมากว้ายบันไดฟันหลอด้วย ไม่ถ่ายแล้ว จะบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าหิมะคือหิมะที่ละลายแล้วแล้วกลับไปแข็งเป็นน้ำแข็งใหม่ ตอนนี้พื้นเป็นน้ำแข็งโหดมาก คือเดินไม่ได้ คือถ้าเป็นอย่างนี้ไปกิโลนึงนี่ไม่ได้นะสามก้าวก็แย่แล้วนะ ไม่ได้อะเดินไม่ได้เดินไม่ได้จริงนี่ไม่ได้เวอร์นะทุกคนมันเดินไม่ได้จริงคือพื้นมันอย่างเงี้ยมันแบบเนี่ยพื้นมันแบบพร้อมจะลื่นทุกวินาทีอะทำไมคนจีนเขาเดินกันสบายๆไม่เข้าใจ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาบนกำแพงแบบบนกำแพงจริงๆแล้วซึ่งสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะสังเกตเห็นแล้วรู้สึกว่าเป็นปกติมากเลยก็คือกำแพงที่มันมีช่องๆอย่างเงี้ยสองฝั่งนะซึ่งไอ้ช่องเนี้ยมันคือจุดที่เขาเอาไว้ให้ทหารเนี่ยนะคะส่องออกไปอย่างนี้แล้วก็แบบเฮ้ยใครมาจะบุกกำแพงสามารถยิงได้หรือว่าสังเกตการได้นะซึ่งสำหรับด่านอื่นอ่ะมันจะมีแค่ฝั่งเดียวคือฝั่งที่แบบหันออกนอกเมืองจีนแต่สำหรับด่านมู่เทียนอยู่เนี่ยนะคะมันเป็นจุดที่มีแบบเนี้ยสองฝั่งเลยนะแล้วก็อย่างที่เราเห็นสภาพกำแพงคือดีมากเพราะว่ากำแพงตรงนี้คือจุดที่บูรณะแล้วเขาบอกว่าด่านมู่เทียนอยู่เนี่ยคือด่านที่สมบูรณ์ที่สุดในบรรดาทุกด่านของกำแพงเมืองจีนนะคะจริงๆแล้วมันไม่ได้สมบูรณ์แบบนี้ตั้งแต่แรกนะแต่ว่าที่นี่คือผ่านการสร้างมาแบบหลายยุคหลายสมัยมากจริงๆนะคะ ทำไมกำแพงเมืองจีนมันเต็มไปด้วยบันไดบันไดบันไดและบันไดแล้วตอนนี้นี่ก็ใส่หมวกแพนด้าอยู่ฉันเป็นโพเหรอ
สู้ๆค่ะน้องแพนด้าแพนด้า can do
โอเคขอบคุณค่ะ
มันยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ มันยังมีอีกยาวไกล
หลายคนเข้าใจว่ากำแพงเมืองจีนนะสร้างในสมัยจิ๋นซีฮ่องเต้นะคะแต่ว่าจริงๆเราต้องบอกว่าไม่ใช่นะแต่แค่จิ๋นซีฮ่องเต้เป็นคนที่เริ่มต่อกำแพงเมืองจีนมากกว่าเพราะว่าในยุคสมัยโบราณเนี่ยคืออย่างในอารยธรรมจีนที่เราเล่าไปอ่ะจีนอ่ะเขาจะแบ่งเป็นรัฐต่างๆมากมายในยุคแบบโบราณใช่ไหมคะแบบรัฐฉู่รัฐฉีรัฐฉินรัฐนู้นรัฐนี้ซึ่งกำแพงของแต่ละรัฐอ่ะมันก็มีอยู่แล้วอย่างตรงเนี้ยมันมีหลักฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยแบบราชวงศ์ฉีเหนือนะคะตรงนี้คือหอบมากถ้าเล่าอยู่ตรงเนี้ยคือตายแน่ดังนั้นพากเถอะ
ที่บอกว่าจินซีสร้างกำแพงเมืองจีนเนี่ยนะคะก็เพราะว่าหลังจากที่จินซีฮ่องเต้สามารถพิชิตแคว้นต่างๆได้เนี่ยจินซีฮ่องเต้ก็เป็นคนที่สร้างกำแพงเชื่อมระหว่างกำแพงเดิมของสามแคว้นค่ะนั่นก็คือแคว้นฉินแคว้นเจ้าแล้วก็แคว้นเหยียนนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นอ่ะพอข้ามมาในสมัยราชวงศ์ฮั่นจริงๆแล้วก็มีการต่อเติมกำแพงเมืองจีนอีกนะทำให้มันยาวขึ้นมาอีกหนึ่ง step พอมาถึงราชวงศ์สุยอ่ะช่วงนั้นมันก็มีชนเผ่าอานารยชนร รอบๆแผ่นดินจีนหลายกลุ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกซงหนูพวกทูเจียที่เราชอบเห็นกันในซีรีส์เข้ามารุกรานในจีนอยู่บ่อยๆฮ่องเต้สุยเหวินตี้เนี่ยนะคะก็เลยสั่งให้เกณฑ์คนไปสร้างกำแพงเมืองต่อขยายไปจากเดิมไปอีกค่ะซึ่งเรียกว่าโหดมากเลยนะเพราะว่าสั่งเกณฑ์แรงงานมาสร้างจำนวนถึงหนึ่งล้านคนแล้วก็สั่งบอกว่าให้สร้างเสร็จภายในยี่สิบวันนะคะการสร้างกำแพงเมืองจีนก็จะแบบเป็นประวัติศาสตร์การนองเลือดยุคหนึ่งของจีนเลยแหละแต่ว่ามันยังไม่จบนะเพราะว่าพอมาถึงยุคสมัยราชวงศ์หมิงเนี่ยบ้านเมืองราชวงศ์ก็ยังไม่ได้เสถียรภาพดังนั้นฮ่องเต้หงอู่เนี่ยที่เพิ่งขึ้นมาก็เลยต้องไปปราบปรามกลุ่มกบฏเยอะมากใกล้ๆกับจีนก็มีมองโกที่เป็นจักรวรรดิใหญ่อีกฮ่องเต้หงอู่เนี่ยก็เลยระแวงนะคะว่าจะถูกรุกรานเลยสั่งให้มีการสร้างกำแพงเมืองจีนเพิ่มไปอีกค่ะสมัยราชวงศ์หมิงเนี่ยเป็นการสร้างครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาสี่ยุคเลยเพราะว่าสั่งให้สร้างถึงยี่สิบครั้งด้วยกันนะคะยาวแบบสองร้อยปีอะจนมาสร้างเสร็จในสมัยของฮ่องเต้หงจื้อนะคะมันก็เลยทำให้กำแพงเมืองจีนเนี่ยมีความยาวมากแบบที่ทุกคนเห็นในทุกวันนี้ซึ่งกำแพงส่วนใหญ่ที่เราเห็นทุกวันนี้ก็มาสร้างในสมัยราชวงศ์หมิงนี่แหละค่ะ
เนื่องจากตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญดังนั้นเขาจะมีป้อมเนี่ยค่อนข้างจะถี่กว่าบริเวณอื่นนะที่เนี่ยมีประมาณยี่สิบสามป้อมเปิดให้ชมยี่สิบสองป้อมนะคะอย่างนี้ก็คือป้อมเบอร์อะไรก็ไม่รู้แล้วเขาเดินมาแบบว่าเดิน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 มาเบอร์ไปหมดแล้วนะแต่ว่ามันก็จะมีป้อมอยู่ทุกๆประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะเพื่อให้ทหารนะเฝ้าระวังเนาะอย่างเงี้ยส่วนใครที่เป็นแฟนซีรีส์จีนเรื่องนี้ไม่เคยดูนะไม่แน่ใจว่าใครเคยดูบ้าง If You Are the One ก็คือถ่ายตรงนี้เลยนะคะเข้าไปดูในป้อมกัน มองไว้ด้านหลังนะคะทุกคนจะเห็นว่ากำแพงคือทอดยาวมากไปไกลมากเพราะว่ากำแพงเมืองจีนนะมีชื่อเล่นว่ากำแพงหมื่นลี้นะซึ่งหนึ่งลี้จริงๆเท่ากับประมาณ ห้าพัน กิโลเมตรแต่หมื่นลี้นี่คือพูดให้มันดูเวอร์นะมันไม่ได้ถึงแบบว่า ห้าพัน คูณ หนึ่งหมื่น นะคะมันอันนั้นยาวเกินไปนะจริงๆแล้วกำแพงเมืองจีนนะยาวประมาณ สองหมื่น กิโลนะคะพาดยาวผ่านหลายมณฑลด้วยกันค่ะ หนทางยังอีกยาวไกลทุกคนกำแพงหมื่นลี้ส่วนวิวก็คือเดินไปแล้วสามล้านเก้าแล้วดูนั่นคือบันไดทั้งหมดนะคะพอไม่ใช่บันไดมันก็เป็นเนินชันๆแบบชันชันชันมากเลยสู้ต่อไปทุกคน ว้าย
ตายแล้วลูก
แมวตบกล้องเธอเธอตบกล้องฉันไม่เล่นด้วยแล้วเธอตบกล้องฉันเมื่อกี้แมวเมืองจีนนะคะไม่เหมือนแมวที่อียิปต์นะแมวอียิปต์ friendly แมวเมืองจีนคือตบกล้องดิฉันไปแล้วนะคะหนึ่งกลุ่มเอ้ยเก็บบันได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 แล้วบันไดคือไม่มีที่จับด้วยน่ากลัวมากทุกคนแล้วดูนี่จากบันไดลงไปคือ เหวเลยจ้ะ
ก่อนหน้านี้มันเคยมีคำพูดที่หลายคนเชื่อกันว่ากำแพงเมืองจีนเป็นสิ่งก่อสร้างเดียวโดยมนุษย์ที่สามารถเห็นได้จากนอกโลกเพราะว่ากำแพงเมืองจีนคือยาวมากแต่จริงๆแล้ว นาซาออกมาบอกแล้วนะว่าไม่จริงจ้าต่อให้มันจะใหญ่หรือมันจะยาวขนาดไหนนะคะแต่ว่ากำแพงเมืองจีนเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่มองเห็นได้จากบนอวกาศนะคะ เห็นสภาพวิวสะบักสะบอมขนาดนี้อย่างที่บอกเลยนะนี่ไม่ใช่ด่านที่โหดที่สุดนี่ด่านที่ง่ายที่สุดนะคะมีด่านที่เดินยากแล้วก็อันตรายกว่านี้อีกเยอะเลยอันนี้คือเบสิกมากแล้วด่านอื่นอย่างแบบด่านซือมาไถที่ตอนแรกวิวคิดจะไปเนี่ยบางที่ก็คือยังบูรณะไม่เสร็จบางที่ก็คือไม่ได้มีขอบกำแพงไม่มีอะไรด้วยนะคะดังนั้นเอาเป็นว่าใครที่คิดจะมาเที่ยวกำแพงเมืองจีนเหมือนวิวศึกษาดีๆว่าแต่ละด่านมีจุดเด่นจุดด้อยจุดต่างกันยังไงแล้วตัวเองมีกำลังขาแค่ไหนไปฤดูไหนนะคะเพราะว่าไปฤดูหนาวแบบวิวลมแรงแบบวิวเนี่ยไปด่านที่ไม่มีขอบก็อาจจะอันตรายนิดนึงนะ
รู้สึกเหมือนตัวเองสวมวิญญาณแพนด้าไปแล้ว เป็นโพจากเรื่องกังฟูแพนด้าเพราะอะไรรู้ป่ะ My greatest enemy เจได้ยาวๆไปเลย ดูตรงนี้อาจจะไม่ชันนะ แต่ว่าจากที่เราเห็นเมื่อกี้ข้างๆอ่ะที่ถ่ายให้ดูก็รู้แล้วนะว่ามันชัน มันได้โหดมากอ่ะ เริ่มงอแงแล้ว จริงๆเรายืนเล่าอยู่ข้างล่างก็ได้ไหมอ่ะ หรือเราถ่ายในสตูดิโอก็ได้ไหม ทำไมเราต้องมาปีนกำแพงเมืองจีนด้วย เริ่มถามตัวเอง เอานะ เพื่อทุกคนไปต่อ อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าป้ายที่เขาเขียนว่าเห่าฮั่นฟัวนะคะเห่าฮั่นแปลว่าฮีโร่ส่วนฟัวแปลว่าทางลาดนะก็คือทางต่อจากนี้ที่เราเดินขึ้นไปเป็นแบบเหมือนทางเดินของฮีโร่ใครที่ผ่านไปได้เหมือนแบบผ่านด่านฮีโร่แล้วนี่จะต้องเป็นไอรอนแมนถึงจะผ่านไปได้อะไรอย่างนี้นะเผื่อใครไม่ get นะคะว่าที่ปีนขึ้นมาอย่างเงี้ยชันชันเนี่ยมันชันแค่ไหนเห็นไหมมันชันมากทุกคน ใครสุขภาพไม่แข็งแรงอย่ามามันโหด จริงๆมันมีตำนานรักหนึ่งที่ดังมากในเมืองจีนนะคะตำนานของเมิ่งเจียวกับสี่เหลียงเป็นตำนานเกี่ยวกับแบบกำแพงเมืองจีนนี่แหละประมาณว่าสี่เหลียงถูกเกณฑ์ไปสร้างกำแพงเมืองจีนเสร็จแล้วเขาก็แบบหนีการเกณฑ์แรงงานแล้วเขาก็เลยหนีไปเข้าตระกูลเมิ่งพอหนีไปเข้าไปอยู่ที่ตระกูลเมิ่งก็คือไปเจอกับลูกสาวตระกูลเมิ่งแล้วก็รักกันแล้วก็อาจได้แต่งงานกันนะคะแต่แต่งไปไม่กี่วันก็คือหนีไม่พ้นสุดท้ายก็โดนเกณฑ์แรงงานอยู่ดีแล้วพอเกณฑ์แรงงานไปอ่ะก็หายไปเลยแล้วอากาศก็หนาวขึ้นเรื่อยๆเข้าฤดูหนาวไปเรื่อยๆวันหนึ่งนะคะเมิ่งเจียนก็แบบฝันฝันเห็นสามีที่แบบตัวเองรอคอยว่าเขามาสร้างกำแพงเมืองจีนแล้วเขาหนาวมากเสื้อก็บางๆอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเมิ่งเจียนก็แบบเป็นห่วงสามีก็เลยตัดสินใจว่าถักเสื้อก็นั่งถักเสื้อถักเสื้อกะว่าจะเอามาให้ที่กำแพงเมืองจีนถักเสร็จเอามาถึงกำแพงเมืองจีนปุ๊บพบว่าสามีตายไปแล้วแบบหนาวตายนะคะนั้นนางก็แบบร้องไห้ร้อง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 จนกำแพงเมืองจีนถล่มไปเลยค่ะแล้วศพสามีนางก็ปรากฏออกมาจากกำแพงเมืองจีนให้ได้เห็นนะคะก็เป็นปาฏิหาริย์ไปอะนะแต่ว่านางก็เสียใจมากนางก็เลยแบบว่าตัดสินใจ ตุยเย่ไปนะคะ และเนี่ยแหละก็เป็นแบบตำนานรักที่โด่งดังมากของเมืองจีนนะ แต่ตอนนี้กำลังจะมีตำนานบทใหม่ของเมืองจีน เรื่องนี้คือแบบไม่รู้จะดังแค่ไหนอะแต่เป็นตำนานโศกนาฏกรรมเหมือนกัน คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเดินทางมาจากเมืองไทย แล้วเขาก็มาถ่ายคลิปที่นี่ เสร็จแล้วเขาก็ไต่กำแพงมาจนถึงด่านที่ ยี่สิบสอง ที่แบบว่าไกลที่สุดชันที่สุด แล้วเขาก็ค้นพบว่าเขาเหนื่อย แล้วเขาก็ถามตัวเองอยู่ว่าเขามาทำไม แล้วเขาก็ถามตัวเองหนักกว่านั้นว่าฉันจะกลับไปยังไง เพราะว่ามันไกลมาก ดูเส้นทางข้างหลังที่เราเดินมานั่นสิทุกคน นั่นแหละผู้หญิงคนนั้นจากเมืองไทยเขาเดินมาอย่างเนี้ย เรามารอดูกันว่ามันจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมไหมนะคะ จบแล้วนะทุกคน เส้นทางฮีโร่ของเรา ส่วนเราก็คือไม่ไหวแล้ว ไปลงกลับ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 อ่ะในที่สุดทุกคน
เย้
จบแล้วกำแพงเมืองจีน
สำเร็จแล้วนะคะกำแพงเมืองจีนด่านมู่เทียนหยูแค่ฝั่งเวส <laughs> อยากคุยน้องวิวเนี่ยเรามีเวลาเราไปฝั่งอีสด้วยแต่ก็แบบพาราน่าอืมคือเหนื่อยจริงอะไรจริงที่เราไปกันกี่ชั่วโมงอ่ะเราเริ่มสิบเอ็ดไปเที่ยงไปหนึ่งไปสองสามชั่วโมงกว่าวันเกือบสี่ชั่วโมง
ไม่ได้ อ่ะ เกือบสี่ชั่วโมง
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเดินแบบไม่ได้ต้องต่อนยอนมากนะแวะถ่ายรูปบ้างกรุบกริบ
เดิน แวะถ่ายรูปแล้วก็ปีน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 แล้วก็ถ่ายรูป
อ่าใช่แล้วระยะทางเหมือนไม่ไกลแต่ค่อนข้างก็มีบันดงบันไดมีแบบว่าบางช่วงชันบ้างแต่ใดๆคือบันได
บันได
นั่นอะอะไรนะเหินหั่นที่เราขึ้นไปกันเมื่อกี้นี้
คือ บันไดฮีโร่คือถ้าเราอ่ะดูจากรีวิวมาว่ามันหนึ่งกิโลถึงสองโลเราจะรู้สึกว่ามันใกล้
ใช่ก็เมื่อกี้ยังแบบ
แต่จริงๆแล้วมันแบบมันไม่ใช่ทางลาดมันไม่โอเคทุกคนถ้าสมมติว่าแข็งแรงมามันสวยมันดีมันแบบว่าว้าวจริงแต่ถ้าเกิดสมมติไม่แข็งแรงก็อาจจะต้องทำใจ
มันไม่ใช่ทางลาด อืม ใช่ อืม อืม ทำใจนิดนึงหรือว่าถ้าอยากมามากก็ไม่ต้องขึ้นบันไดค่ะแนะนำว่าไปแตะๆตรงปลายบันไดตีนบันไดก็พอ
ใช่ ค่ะ อ่า เดี๋ยวเรารีบลงก่อนดีกว่าเพราะเราใช้เวลาไปเยอะละไป
นี่ <laughs>
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการพาเที่ยวกำแพงเมืองจีนของวิวค่ะเอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บอกเลยว่าทริปปักกิ่งของวิวกับพี่แหวนยังไม่จบนะคะ เพราะว่าเราจะมาดูแค่กำแพงเมืองจีนแล้วกลับเลยไม่ได้ เราต้องแวะชิมสตรอเบอรี่ที่ฟาร์มบริเวณตีนกำแพงเมืองจีนนิดนึงนะคะ เพราะมันอร่อยมากไม่ใช่สิจริง ๆ แล้ว ที่ปักกิ่งยังมีสิ่งที่น่าสนใจที่อาจจะไม่ได้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก แต่ว่าทุกคนสนใจแน่ๆก็คือ Forbidden City วังต้องห้าม และวังอื่นๆอีกมากมายที่จะมีประวัติศาสตร์อัดแน่นกว่าคลิปนี้แน่นอน รอติดตามชมคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ